เสนอโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ฟิล์มกรองแสงไฮคูล
เธอผ่านมาเห็นสักเดียวตรงนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่าเคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมาให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ
ผมได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกนะครับ ผมรู้สึกชอบเพลงนี้มากๆเลยแต่ตอนที่ผมได้ยินเพลงนี้ผมบอกท่านผู้ชมตรงๆเลยผมไม่รู้หรอกว่าใครร้องเพลงนี้ ไม่รู้จักเลย จนกระทั่งผมได้ยินเพลงนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกผมก็เลยไปหาเนื้อมาดูแล้วพอผมเห็นเนื้อผมก็มีความรู้สึกว่านักร้องคนนี้ไม่ได้ร้องเพลงเพราะอย่างเดียวหรอกคนที่แต่งเพลงอ่ะเขาแต่งเพราะด้วยเขาแต่งเพลงได้กินใจผมมากๆได้ความรู้สึกดีๆมากท่านลองคิดดูสิเรารักใครสักคนหนึ่งแล้วเราไม่ได้รักไม่ได้เจอเขาอีกแล้วอ่ะแต่เราฝากความคิดทิ้งไว้ตรงนั้นเผื่อเขาเดินผ่านมา แล้วเขาจะได้มาเจอความคิดเราว่าเรารักเขาแค่ไหนอ่ะ พอผมมาทราบว่าคนแต่งเพลงกับนักร้องเป็นคนเดียวกันอีกยิ่งไปกันใหญ่เลยคนคนนี้น่าสนใจมากและคนคนนี้ต้องมีสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆในชีวิตหลายๆอย่างผมมาเจอเขาอีกทีใน The Voice ครับ แล้วก็เขาเป็น commentator ด้วยใน The Voice และเป็นโค้ชใน The Voice อีกและเห็นทีท่าเห็นสิ่งที่เขาพูดเห็นสิ่งที่เขาทำออกไปยิ่งรู้สึกว่าเขาสุดยอดและแตกต่างจริงวันนี้ผมโชคดีมากเขามาอยู่ในรายการผมครับท่านผู้ชมครับแสตมป์ อภิวัชร์เอื้อถาวรสุขครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญนั่งครับ คุณยอดเยี่ยมมากเลยครับ
อ๋อจริงเหรอฮะ
จริงครับ
ผมยังไม่ทำเลยนะครับ
ครับในขนาดยังไม่ทำคุณคิดดูเลยคุณได้ทำในสิ่งที่ หลายๆคนเลยนะฮะโดยเฉพาะเด็กๆเลยมองว่ามันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมันทัชจิตใจเขามันเข้าไปในความรู้สึกเขาจริงๆเลย
ขอบพระคุณมากเลยครับ
จริงๆผมถามนิดเดียวเพลงนี้ที่คุณแต่งเนี่ยความคิดเนี่ย ตอนคุณแต่ง คุณคิดว่ามันจะดังไหม
ไม่คิดเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
แล้วแต่งทำไม <laughs> ไม่เคยคิดว่าจะดังแล้วแต่งทำไมไปทำอย่างอื่นสิ
ตอนนั้นแต่งเพราะว่าช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงที่เราฝึกการแต่งเพลงอยู่
นั่นขนาดฝึกเหรอ
เป็นช่วงที่ ฝึกตอนนั้นฝึกหลายแต่งหลายเพลงมากครับแล้วก็มีเพลงนี้หลุดออกมา แล้วก็รู้สึกว่าชอบนะครับจริงๆจะแต่งให้เพื่อน แต่ว่าชอบมากก็เลยขอไว้เอง
จะแต่งให้เพื่อนร้อง
ใช่ครับ
แล้วพอชอบมากเลยขอร้องเอง
ก็เลย ก็บอกขอเก็บไว้เองเราไม่เคยรู้สึกอย่างนี้กับเพลงเลย
มันเป็นเพลงที่เพราะมากครับ
ขอบพระคุณครับ
แต่มันไม่ใช่เพลงเดียวนะครับแสตมป์เวลาแสตมป์แต่งขึ้นมาอย่างเงี้ยมันยังมีอีกหลายๆเพลงเลยนะอย่างเพลงนี้ของคุณเบิร์ตที่คุณแต่งให้เพลงน้ำตา
อ๋อครับ
เพลงน้ำตา ชอบไหมครับ
เพลงนี้ก็ชอบนะครับชอบตอนนั้นแต่งในช่วงที่ยังไม่ได้เคยแต่งเพลงให้ศิลปินดังๆเลยแล้วก็ โหได้เจอพี่เบิร์ดได้แต่งให้พี่เบิร์ดเลยก็รู้
ตอนนั้นคุณยังไม่ดังเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังนะ
โอ้ตอนนี้โอเคแล้วล่ะครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
ก็ ตอนนั้นเมื่อประมาณ 6-7 ปีก่อนครับก็เผอิญได้รู้จักกับ กอล์ฟ Fucking Hero ครับพี่อาต่อรู้จักไหมที่อ้วนๆมีเขาฮะ
ครับ ครับ
เขาก็ให้เพลงนี้ผมมาแต่ง แล้วก็ส่งให้พี่เบิร์ดนะครับก็มีโอกาส โชคดี ได้แต่งเพลงนี้
ได้รางวัลด้วย
ใช่ เป็นรางวัลแรกเลย
เป็นรางวัลแรกในชีวิตของคุณตอนที่เขาบอกคุณว่าคุณได้รางวัลอยู่ที่ไหน
ตอนนั้นไม่ได้ไปรับครับ
อ่า
ตอนนั้น ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าชิงนะครับตอนนั้นนั่งแท็กซี่อยู่แล้วก็มีคนโทรมาเฮ้ยมึงได้รางวัล
อืม อืม อืม
อะไรวะซีซันอวอร์ดฮะ เนี่ยเขาประกาศชื่อนายอยู่แล้วก็
อืม
เพลงอะไรอ่ะเพลงน้ำตาไง
อ่า
อ๋อตอนแรกก็คิดอยู่นะน้ำตาไหน เพราะว่าไม่ได้คิดเลยเพราะว่า
เออ
ตอนที่แต่งเนี่ยไม่ได้หวังด้วยซ้ำว่าพี่เบิร์ดจะยอมร้องนะครับเพราะว่าเขาก็จะมีนักแต่งเพลงหลายๆคนเวลาพี่เบิร์ดจะออกอัลบั้มก็จะมี
อืม ใช่
คล้ายๆคล้ายๆประมูลกันอะเอาเพลงไปให้แกเลือกนะครับ
ครับ
ก็แกร้องหนึ่งก็ดีใจละ ได้รางวัลอีก
อืม
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ ไม่เคยได้รับอะไรมาก่อนก็เลยรู้สึก
อืม โอมจงเงย โอมจงเงย
ฮะ
ดังมาก
ขอบคุณครับ
ครับ มายังไงครับ
โอมจงเคยเล่นเพลงแต่งเมื่อปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นก็เนื้อเพลงมันพูดถึง อยากให้ คนเงยขึ้นมาจาก
หน้าจอ
หน้าจอแล้วก็มามองตากัน
ครับ
ครับ ก็มาจากช่วงนั้น ขึ้นรถไฟฟ้าครับแล้วก็ทั้งโบกี้เลยครับอยู่อย่างนี้
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่มีใครสนใจกันเลย
เออเออเออ อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า เนี่ยถ้าเป็นเพลงแซวได้เนี่ย น่าจะสนุกดีครับก็เลยลองคิดว่าอยากจะแต่งเกี่ยวกับมือถือ ปรากฏว่า ก็นึกไปถึงช่วงเด็กๆที่เราเคยอ่านขายหัวเราะต่อย
อืม
เมื่อก่อนจะมีมุกที่เป็นหมอผี
อืม
มีผีมาแล้วก็เขาจะท่องคาถาโอมจงลง
อืม <laughs> โอมจงลง
โอมจงลงโอมจงลงก็เลยคิดว่าถ้าให้คนเงยขึ้นมาก็ใช้คาถานี้ก็ได้นี่ก็เลยเอามารวมกันโอมจงเงยใช่ครับ
อ๋อ โอมจงเงย คือแทนที่จะไปอยู่กับไอ้สิ่งนี้ให้มาเงยมองตากันดีกว่า
ใช่ฮะ <coughs> มองตากันใช่ครับ
นั่นคือความรู้สึกของเขานะครับนั่นคือที่มาบางส่วนของเขาเท่านั้นเองแต่คนบางคนกว่าจะมาเป็นตรงนี้ได้ไม่ใช่ง่ายท่านผู้ชมเราย้อนกลับไปในอดีตเลยมารู้จักกับเด็กชายแสตมป์ก่อน <laughs> เด็กชายแสตมป์เป็นยังไงครับ
เด็กชายแสตมป์เป็นเด็กธรรมดามากคนหนึ่งครับธรรมดามากซะจน ซะจนถ้าถ่ายรูปรวมก็จะมองไม่ค่อยเห็น
อืม
ก็จะอยู่ตามมุมก็คือจะเป็นคนกลางๆไม่มีอะไรโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้ด้อยจนเกินไป
ครับ
ก็ไม่ เวลาจะให้เล่าชีวิตก็เล่ายากเพราะว่า ชีวิตค่อนข้างราบเรียบ
ราบเรียบมากๆเลยเรียกว่าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งคุณพ่อทำอะไรครับ
คือ ธรรมดา ช่วงนั้นคุณพ่อทำงานบริษัทครับรับจ้างทำเป็นโรงงานอุตสาหกรรม
ธุรกิจ ครับคุณแม่
ครับ คุณแม่รับราชการครับเป็นกรมสถิติครับเมื่อผมก็จำไม่ได้
ครับแล้วเด็กชายแสตมป์มีพี่น้องไหมครับ
<laughs> มีพี่ชายหนึ่งคนครับ
ห่างกันไหมฮะ
ห่างกัน3 ปี
ห่างกัน3 ปีเรากับเขาในความรู้สึกใครเก่งกว่ากัน
ห่างกัน 3ปี พี่ชาย รู้สึกพี่ชายเก่งมากหน้าตาก็ดีกว่า
อืม
เรียนเก่งกว่าเรียบร้อยแล้วก็ ปัจจุบันเป็น นักคอมพิวเตอร์ไปแล้วเก่งมากครับ
ครับ แล้วเราเป็นคนยังไงเฉยๆเรื่อยๆเปื่อยๆ
เฉยๆเฉยๆเป็นคนค่อนข้างขี้แงด้วยอ่อนแอโดนเพื่อนแกล้งโดนไถตังตอนเด็ก
โดนไถตังค์ด้วยเหรอ
โดนไถตังโดนไถตัง
โดน คุณนี่มันเหมือนหนังเหมือนละครเลยนะโดนไถตังค์เนี่ยโดนไถตังค์ยังไงอ่ะ
ก็เวลาเมื่อก่อนโรงเรียนผมจะอยู่ใกล้กับบ้านผมจะเดินไปโรงเรียน15
เออ ครับ
นาทีถึง
ครับ
ระหว่างทางเราจะต้องผจญภัยนิดนึงครับจะมีคนบางคนก็เข้ามา
อืม
เฮ้ยโย่งเรียกผมโย่งตัวสูงนิดนึง
อ่ะ
50 บาทสิ
โอ้ขอทีสัก50
สมัยนั้น 50 บาทเยอะ50
บาท
บาทเยอะ
แล้วจะเอาที่ไหนไปให้อ่ะ
มี เตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้ว
เอาเตรียมไว้แล้วยังไงไม่เข้าใจอธิบาย
โดนบ่อย
โดนบ่อย
ก็เตรียมสแปร์ไว้
แลกตังรอ
<laughs> ทาง
แลกตังรอ
รอไว้คือแบงค์50จะได้ไม่ต้องให้แบงค์ร้อยใช่สมัยก่อนเด็ก
จะได้ง่ายๆเลย
พกไปโรงเรียน100 บาทก็ถือว่าเยอะ
อู้ตายแล้วคุณนี่แสดงว่าคุณช่วยพวกนั้นไปเยอะเลย
ครับก็ใครยังมองจำกันได้ก็อย่าลืมครับ
เขาก็มาไถตังเขาเข้ามากอดคอเฉยๆแล้วขอ50
<laughs> ไถ่ตังสมัยก่อน
บาท
ก็คือ เป็นเด็กธรรมดาเรียบร้อยนะครับแล้วก็
แล้วคุณบ้าเหรอแลกตังไว้รอให้เขาเนี่ยทำไมไม่เปลี่ยนเส้นทางเดินอ่ะ
เอาเราต้องเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
เอาตัวรอด
วิธีการเอาตัวรอด
ก็คือไม่ไปสู้เขา
เจ็บใจไหม
ไม่ค่อยนะ
เหรอรู้สึกยังไง
ก็ไม่รู้สึกว่าโดนข่มเหงเลยนะครับรู้สึกว่าดีกว่าโดนเขาแทงอ่ะ
อ๋อ ก็ให้เขาไป
ให้เขาไป
ให้เขาไป
ใช่ครับ
เรียนกี่ปีโรงเรียนนั่นถึงจะจบอ่ะ
6 ปีนะ6 ปี
6 ปี ตลอด6ปีมาไอ้นั่นมันแก่ขึ้นบ้างไหม
มันมาหลายคน
มันมาหลายคน
หลายคน
มันมากันหลายคน
มาหลายคนครับคือไม่ซ้ำหน้า
อ๋อมันผัดกันกอด
ผัดกัน มาคนละรูปแบบ ก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องใหม่
ครับนั่นคือการเรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนนี่คือการผจญภัยและเรียนหนังสือเรียนเป็นไงดีหรือไม่ดี
ใช่ เฉยเฉย
เฉยๆ
กลางกลาง
ชีวิตเฉยๆตลอด
เฉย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 
เคยอยากเป็นอะไรไหมตอนเด็ก
ก่อนหน้านั้นไม่เคยจนกระทั่งมาได้ฟังเพลงได้ฟังดนตรี
ๆฮะ ยังไงยังไง อายุสักเท่าไหร่เรียนชั้นไหน
จริงๆได้ฟังเพลงแบบที่ชอบมากๆจริงๆครับมาต่อยคือตอนป .6 ป.6
ครับ
ก็ มีเพื่อนอัดเทปคาสเซ็ตมาให้ฟังเป็นเทปออนป้าสีครีมผมจำได้เลย
อืม อืม
ส่งให้ผมมาฟังบอกเอาไปฟังเพราะว่าพี่ชายเพื่อนผมค่อนข้างโตกว่าเขา แล้วก็จะฟังเพลงโตกว่าคนอายุเท่ากัน
เข้าใจ
ก็เลยมาฟังในนั้นก็มีเพลง คือช่วงนั้นเราก็จะฟังเพลงป๊อปทั่วไปที่เปิดตามทีวีวิทยุนะครับ ก็เขาส่งมาเป็นเพลงค่อนข้างจะหนักหน่วงหน่อยแล้วก็เป็นดนตรีที่จริงจังขึ้นนะครับมีวงอย่าง Guns N' Roses มี Aerosmith อะไรช่วงนั้นนะครับก็เอามาฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดนตรีน่าสนใจ
อ๋อ ป.6 เนี่ยนะ
ป.6 รู้สึกว่าจากเด็กธรรมดาที่อยู่ ตรงมุมรูปอะพอได้ฟังเพลงแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยโลกนี้มันพิเศษขึ้น
โอ้โหจะย้ายมาอยู่กลางรูปเลย <laughs> จากมุมรูปดีๆอยู่โลกมันพิเศษขึ้น
โลกนี้มันพิเศษขึ้นมันมีอะไรที่น่าสนใจขึ้น
อ๋อเหรออยากเป็นอะไรตอนนั้นพอฟังเสร็จแล้วอยากเป็นนักร้องหรืออยากเป็นนักดนตรีหรืออยากเป็นอะไร
ตอนนั้นได้ยินเสียงหนึ่งที่โหฟังแล้วรู้สึกชอบมาก แต่ไม่รู้คืออะไรคือแต่มาสืบทราบทีหลังก็คือเสียงกีตาร์
อ๋อ Guns N' Roses
โหสแลชนี่ขึ้นไปยืนบนเปียโน
อ่า อ่า
ได้ชมเอ็มมิวสิกวิดีโอช่อง
อ่า
11 ช่วงนั้นฉายนะครับ
อ่า
ก็โหเท่จังเลย
อ่า
มือกีตาร์นี่เท่นักร้องอีก
เออ
ก็เลยอยากเล่นกีตาร์
ขอเขาไหมว่าแม่ขอเถอะ
ขอ
เหรอ
ฮะ
ได้ทันที
ยัง
อ้าวยัง โอ้โห
<laughs> คุณแม่ เกรงว่าจะเสียการเรียนเนื่องจากเป็นคนเรียนธรรมดามาตลอด
อ๋อ นี่ต้องนั้นต้องต่อรองเดี๋ยวต้องต่อรองกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่
ลูกถ้าได้3พ่อให้
พี่รู้ได้ยังไง
<laughs> ผมเคยพูดอย่างนี้ไปแล้ว
อ๋อจริงเหรอ แต่จริงแม่ยื่นข้อเสนอนี้มาเองนะครับถ้าได้เกรดเกิน 3.00 จะซื้อกีตาร์ให้
เด็ดเพราะฉะนั้นแค่ตั้งใจเรียนเล็กๆน้อยๆ
แต่มันยากนะสำหรับผม คือ
มันยากเพราะว่าคุณล่องลอย
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคุณจริงๆแล้วความอยากมันมี
อืม
แล้วก็ความตั้งใจที่จะไปเรียนก็มีแต่ก็ไปทำอย่างอื่นซะเยอะ
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นไอเรียนก็เลยน้อย
อืม
พอผลการสอบมาที่หวังอ่ะฝันมันต้องฝันว่า 3.0 3.0
อืม อืม
ฝันตลอดพอสอบมาเสร็จมันได้
2.9
นั่นไง <laughs> ถ้าฝันน้อยหน่อยเรียนมากนิดมันได้ 3.0 อยู่แล้ว
แต่แม่ก็ซื้อให้อยู่ดีครับ
เด็ด
ขอบพระคุณคุณแม่เลยนะครับ
ครับ ทำไมท่านซื้อให้อ่ะ
ก็คงเห็นความตั้งใจเพราะว่าก็ขยับขึ้นมาเกรด
แล้วตั้งแต่วันที่ท่านซื้อให้มาบ้านก็เปลี่ยนเลยครับท่านผู้ชม
แทบ
บ้านจากที่เสียงเงียบๆสบายๆกลายมาเป็นบ้านซึ่ง
หนวกหูมาก
<laughs> คุณฝึกเองเหรอครับกีตาร์
ผมฝึกเองครับแล้วก็เด็กที่เล่นใหม่ๆก็จะจับบอร์ดแต่เราก็คิดว่าตัวเองเล่นเก่งแล้วก็เลยเล่นดัง
นะ อ่าฮะ
นะครับก็ปังปังปุ้งปัง พี่ชายก็เดินมาแล้วก็มองเหยียดๆบ้าง
มองเหยียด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 โอเค
แต่เขาก็อดทนกันนะครับ
เออเออเออ
ก็ขอบคุณทางบ้านด้วยที่ไม่ไล่ผมออกจากบ้านตอนนั้น
เออ นั่นชีวิตมันก็ทางดนตรีค่อยๆเริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
ฮะฮะฮะ
มีพระเอกในฝันไหม
<laughs> พระเอกตอนนั้นพี่ป๊อตเลย
แน่โมเดิร์นด็อก
ใช่ใช่
โอ้โหคุณรู้ไหมคนคนนี้เป็นคนที่เปลี่ยนวงการดนตรีประเทศไทยเลยนะ
ใช่ครับ ตอนนั้นดู Twilight Show
ถูกต้อง
แล้วก็ เขาใส่โจงกระเบน
ถูกต้อง
นุ่ง
มาปีใหม่ คือตอนนั้นอ่ะเขามารายการเราพวกเราก็บอกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเป็น
ฮะ
underground music สมัยนั้นเขาเรียกกันอย่างนั้นนะฮะแล้วก็แบบเฮ้ยแต่มันพิเศษมากๆเลยพิเศษมากแต่สมัยนั้นเขาไม่ใช่สมัยของเขาเลยนะเป็นสมัยป๊อปร็อกอะไรก็ว่าไป
ครับ ฮะฮะ ครับผม
เอามาออกเธอเอามาออกก็เอามาออกคุณเอ้ยเขาขึ้นบนเวทีเขาใส่โจงกระเบนนะ
ใช่ใช่
แล้วคนอื่นเขาก็ร้องกันไมค์ธรรมดาที่นี่ไมค์ทิ้ง <laughs> เดินร้องทั่ว <laughs> เดินโจงกระเบน
จำได้อาทิตย์นั้นอยู่ดูอยู่กับพ่อ
เออ
พ่อบอกถ้ามึงแต่งงี้กูจะเตะมึง
โอ้โหแต่เขาเปลี่ยนวงงานดนตรีประเทศไทยไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อนั่นคือไอดอล
ไอดอลตอนนั้น
ใช่ไหม
ครับก็รู้สึกว่าคือสมัยก่อนเวลา คนออกเทปสมัยออกเรียกออกเทปนะ
อ่า
ทุกคนจะต้องหล่อสวยแล้วก็แต่งตัวเป็นแบบยูนิฟอร์มแล้วก็โอ้ผู้ชายคนนี้แต่งโจงกระเบนแล้วก็ลงไปดิ้นกับพื้นรู้สึกโหวัยรุ่นจริงๆเลยก็เลย
ใช่ใช่ ถูกต้อง อ่า อ่า อ่าสุดยอด
รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนั้นก็ได้นี่
อืม
รู้สึกว่าใครก็เป็นนักร้องได้ขอให้
ให้มี
มีอะไรสักอย่างหนึ่ง
แล้วคุณมีไหม
ตอนนั้นยัง ตอนนี้ก็คงยัง ไม่รู้เหมือนกัน
ค่อยๆไปใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ที่ระหว่างนั้นระหว่างที่มันไล่มาเรื่อยๆดนตรีมันคู่กับผู้หญิงนะ
อ๋อ
มีไหม
แห้วตลอด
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 แห้วตลอดเลยเหรอ
ตลอดคือ นักดนตรีนะผู้หญิงน่าจะมองอะไรมากกว่าดนตรีนะ
อ๋อ
คือเขาก็คงชอบคนหล่อคนเนียนเก่งคนรวยนะครับพี่
อ๋อเขาไม่เอา
ก็
ไอเราจะเอาเขาอ่ะ
คือเราเป็นคนขี้อายด้วยเราเป็นคนจีบ
อ๋อไม่เอาด้วยอ่ะ
เนียนเวลาจีบผู้หญิงแล้วก็
เนียนเนียน
ใช้วิธีแฝง
<laughs> ทุกอย่างแฝงหมด
เป็นเพื่อนไปก่อน
แฟนคนปัจจุบันเนี่ย
แฝงเหมือนกัน
แฝงเหมือนกัน
แฝง
เขาสวยนะคนเนี้ย
ต่อยเคยเห็น
เอ้ยเห็นเขาเห็นกันทั่วแล้วทุกคนก็บอกว่าเวลาคุณมาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการดูคุณเขาต้องการดูแฟนนั่น <laughs> เขาบอกกันจริงๆเขาบอกสวยมากอันนี้ก็ไปแฝงเข้ามาเหรอ
เอาจริงครับ ฮะ ก็แฝงอยู่ช่วงแรกครับ
อืม
จน ค่อยๆเนียนขึ้นเรื่อยๆครับจนกระทั่งเป็นแฟน
เพราะฉะนั้นชีวิตดนตรีไล่มาจากอย่างนี้ผมมีกีตาร์มาด้วยผมขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับมีกีตาร์มานิดหนึ่ง
ครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็นเกียรติมากครับระวังแจ็คหล่นนะครับ
จากวันนั้นจนอุ๊บโทษครับ จากวันนั้นมาจนวันนี้
อ๋อให้ผมเล่นเหรอ
ใช่ดิใช่ดิ
ขอบคุณฮะ
ถ้าให้ผมเล่นแล้วคนคงไม่ฟังเท่าไหร่
ผมนึกว่าให้ต่อยเล่น
คุณเล่นอันนี้หน่อยได้ไหมซิงเกิลสุดท้าย
อ๋อจริงเหรอฮะ
ซิงเกิลสุดท้าย
สุดท้ายได้พี่ต้นศิริปูทำดนตรีให้
อ่า